ดีเจเพชรจ้า เตือนคนหยุดออกจากบ้าน เจอตอกคืนตัวเองก็ติดจากปาร์ตี้ เป็นเรื่อง ดีเจเพชรจ้า เตือนคนหยุดออกจากบ้าน เจอตอกคืนตัวเองก็ปาร์ตี้จนติดโควิด-19 ทั้งครอบครัว สำหรับ ดีเจเพชรจ้า รวมทั้งครอบครัว อย่างภรรยา นิวเคลียร์ หรรษา และน้องไทก้า ลูกชาย ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งให้อย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตาม ล่าสุดก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เหตุเจ้าตัวมีการอัปเดตคลิปวิดีโอผ่านทางช่อง YouTube djpetjah Channel โดยบอกว่า ไม่มีใครอยากติดจากใคร ไม่มีใครอยากปล่อยโรคนี้ไปให้ใครด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนอื่นว่าเป็นเพราะใคร เปลี่ยนมาให้กำลังใจกันดีกว่า พร้อมแนะนำให้คนไทยกักตัวอยู่แต่ที่บ้าน อย่าออกไปไหนเลย ขณะที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า เตือนคนทั่วไปให้อยู่บ้าน แต่ตัวดาราเองยังจัดปาร์ตี้จนติดโควิด-19 กันเอง ติดคนรวยซวยคนจน คนรวยน่ะสามารถอยู่บ้านเฉยๆได้ แต่คนที่หาเช้ากินค่ำไม่สามารถอยู่ได้เพราะต้องดิ้นรนออกไปทำงานเลี้ยงครอบครัว ทุกวันนี้ก็จะอดตายกันอยู่แล้ว